เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเราสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอามือนี้ก็หอดมือเราเป็นแล้วนะครับผม สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเดือนนี้มี ยี่สิบแปด วันนะครับผมเอาในเดือนกุมภานี้นะครับเนาะยี่สิบแปด วันก็จะมี สาม ปีมี หนึ่ง ครั้ง เอ่อยี่สิบเก้า เนาะยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบแปด นี่จะมี สอง นะครับ ยี่สิบเก้า มี หนึ่ง นะครับ ปีที่ สาม ก็มี ยี่สิบเก้า วันนะครับ สอง ปีนี้ก็จะเป็น ยี่สิบแปด วันนะครับผมเอาฮอตวันที่ ยี่สิบแปด นะครับสำหรับในปีนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเราสีมาสรุปเลขบนนะครับผมสองตัวบนสามตัวบนแห่งเพื่อนนะครับเนาะสำหรับเลขในชุดนี้นะครับผมเราก็จับมาที่เป็นเลขคู่ชุด หลักนะครับสูตรหลักของเรานะครับ นะครับในสูตรหลักของเรานะครับหลักสิบมีหกตัวหลักหน่วยนี้มีแปดตัวเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับในชุดนี้เราก็จะมาจับคู่เด่นฟันธงชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราจะวางสูตรหลักก่อนนะครับ นะครับเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับผมถ้าจับคู่กันก็จะได้หก แปด สี่สิบแปดนะครับได้สี่สิบแปดคู่นะครับถ้าสี่สิบแปดคู่นะครับเราจะใช้ตัวดับมาตัดก่อนนะครับเนาะเอาตัวดับมาตัดนะครับ ในตัวดับของเรานะครับมีสองตัวนะครับในงวดนี้นะครับได้ศูนย์กับสี่ ศูนย์กับสี่นะครับดับสิบหน่วยบนสิบหน่วยบนศูนย์กับสี่นะครับตัวดับนะครับ นะครับตัวดับถ้าเป็นศูนย์กับสี่นะครับเนาะศูนย์ และสี่ สองตัวนี้นะครับในตัวที่ติดก็จะเป็นหลักสิบก็คือเลขศูนย์ตัวนี้ก็ตัดไปเหลือห้าตัวห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับตัวนี้ก็ยังไม่ไม่โดนตัดนะครับสี่กับศูนย์ไม่มีนะครับในหลักหน่วยเพราะนั้นนะครับเราจะจับคู่กันไปที่ห้า แปด นะครับ ห้า แปด สี่สิบนะครับก็จะได้ไปที่สี่สิบคู่นะครับในชุดนี้นะครับสี่สิบคู่นะครับแปด ห้า สี่สิบเนาะนะครับผมแล้วที่นี่นะครับเนาะในคู่เด่นนะครับในคู่เด่นของเรานะครับที่เราจับมานะครับเนาะในหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบในหลักสิบนั้นนะครับ ในหลักสิบนะครับในหลักสิบชุดนี้ก็จะเป็นสูตร ห้าตัวสองสูตรเลขห้าตัวสองสูตรนี้จะชนสองตัวคือหกกับเจ็ดนะครับสองตัวนี้ชนหกกับเจ็ด นะครับหกกับเจ็ดนะครับ แต่ในสูตรที่สามตัวนี้นะครับเนาะก็จะไม่มีเจ็ดนะครับไม่มีเจ็ดนะครับห้า เก้า สอง ห้า หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับตัวนี้คือเป็นเลขสามตัวนะครับเออสามแต้มนะครับเดินสามแต้มนะครับได้หกไปสามได้เก้าไปสามได้สองไปสามเป็นห้าไปสามเป็นแปดนะครับในหลักสิบตัวนี้ในหลักสิบตัวนี้เป็นสูตรที่เดินยาวมากๆนะครับก็คือเป็นสูตรเดินสามแต้มตัวนี้นะครับ แล้วในงวดนี้นะครับเนาะมันก็จะมาชนที่เลขหกเพียงตัวเดียวนะครับ ในชุดนี้เพราะว่าตัวนี้ชนหกกับเจ็ดตัวนี้ไม่มีเจ็ดมีแต่หก นี่คือหลักสิบนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในหลักสิบตัวนี้นะครับ เราจะจับไปที่ ห้า หก เจ็ด เก้า ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ สามตัวนะครับเพราะว่าเก้าตัวนี้ชนล้านเปอร์เซ็นต์ หกก็ชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ห้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เด่นมาในหลายๆสูตรนะครับเพราะฉะนั้นจับห้า หก เจ็ด เก้า สี่ตัวนะครับ นะครับในหลักสิบนะครับไปที่ห้า หก เจ็ด แล้วก็เก้า นะครับนี่ก็คือหลักสิบได้มาสี่ตัวห้าหกเจ็ดเก้านะครับห้า หก เจ็ด เก้านี่หลักสิบนะครับต่อไปหลักหน่วยนะครับ สำหรับในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยชุดนี้นะครับจับมาทั้งหมดแปดตัวจะมีเลขเด่นอยู่สองตัวก็คือห้ากับหก ห้ากับหกตัวนี้นะครับเนาะห้ากับหกนะครับแล้วทีนี้นะครับเนาะในห้ากับหกตัวนี้ นะครับ ในเลขตัวที่เป็นเลข เด่นนะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับตัวที่ชนมาในเลขบนก็คือเลขเก้าก็จะวางเลขเก้าไว้เหมือนเดิมนะครับห้าหกตัวนี้ชนมาทั้งหมดถึงห้าสูตรนะครับห้าสูตรนะครับผมแล้วก็มาชนชุดที่สองนี้ก็จะเป็นห้ากับหก ห้ากับหกเพราะฉะนั้นวางห้ากับหกเป็นตัวหลักนะครับตัวรองนะครับเราจะใช้เลขเป็นเลขคี่นะครับเนาะนะครับ ก็คือเลขเก้านี้มาเด่นนะครับเลขหกไม่มีอยู่ในชุดนี้แล้วเลขสามตัวนี้นะครับเลขสามตัวนี้ก็มาในชุดเลขตัวที่เป็นชุดที่เป็นชุดชนแล้วมานะครับ นะครับชนแล้วมาก็จะเป็นสูตรนี้นะครับนะในงวดที่ผ่านมานั้นมันไม่ชนนะครับเราจับคู่นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นไม่ชนจับคู่ นะครับในเลขสองสูตรนี้ก็คือสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรพิเศษตัวนี้นะครับสูตรพิเศษตัวนี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นเอามาเทียบกันกับสูตรที่สองไม่ชนนะครับไม่ชนเราจับสามเก้านะครับเราจับสามเก้ามันมาที่สองเก้าเพราะว่าสูตรนี้ก็ถือว่าหลุดนะครับหลุดไปนะครับแล้วในงวดนี้นะครับถ้าเราไปต่อนะครับมันจะได้เก้าหนึ่งสามนะครับตัวนี้เก้าหนึ่งสาม นะครับเก้าหนึ่งสามนะครับในเลขชุดนี้นะครับ ก็จะได้ไปที่เก้าหนึ่งสามตัวนี้นะเก้า หนึ่งสาม นะครับสูตรที่สองนะครับในสูตรที่สองชุดนี้เราจะเทียบว่าจะชนหรือไม่ถ้าชนนี่มาเลยนะครับถ้าชนแล้วมาเลยนะครับในชุดนี้สูตรที่สองนะครับงวดที่ผ่านมาได้แปดเก้าศูนย์งวดนี้ได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามถ้าหนึ่งสองสามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่งสองสามตัวนี้จะชนกันสองตัวคือหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสามนะครับ นะครับถ้าชนหนึ่งกับสามในตัวนี้นะครับมันก็จะมี หนึ่งและสามอยู่นะครับหนึ่งและสามนะครับ แต่เลขสามตัวนี้นะครับมันไปชนวิ่งตัวเดียวด้วยนะครับไปชนวิ่งตัวเดียวด้วยหนึ่งและสาม สามตัวนี้นะครับที่เราหมายไว้นี่นะครับ แล้วก็เลขเก้า ในสามตัวนี้นะครับ สองตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้นะครับเราจะจับเลขไปที่ห้าหกสามเก้าในหลักหน่วยนะครับห้าหกสามเก้า นะครับ สำหรับเลขหนึ่งตัวนี้ ไม่เด่นในหลายๆสูตรครับไม่มีมานะครับมีแต่เฉพาะในสูตรนี้ นะเพราะฉะนั้นเราจะจับเลขสามเพราะว่าไปชนสูตรอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะจับไปที่ห้าหกสามเก้านะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับในหลักหน่วยนะครับเราจะจับไปที่ห้าหกนี่เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็สาม แล้วก็เก้า จะได้สี่ตัวเหมือนกันนะครับ ห้า หก สาม เก้านะครับในตัวนี้นะครับจับคู่กันก็จะได้สิบหกคู่นะครับจับคู่เลยนะครับเนาะ นะครับก็จะได้ไปที่ นะครับ จะได้ไปที่สิบหกคู่ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเลขเด่นของเรานะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะได้มาที่เลขเก้านะครับล้านเปอร์เซ็นต์เก้า เก้าแล้วก็ชนในเลขบนด้วยนะครับเลขเก้าตัวนี้ชนเลขบนนะครับ นะครับชนเลขบนแล้วก็ไปชนเลขล่างด้วยตัวนี้นะครับเลขเก้าตัวนี้ถ้าเลขเก้าตัวนี้มันไปล่างนะครับเราจะให้ตัวเด่นไปที่ตัวที่เป็นเลข สองตัวนี้นะครับ สามกับเก้านะครับสามกับเก้าสองตัวนะครับเพราะนั้นนะครับเราจะจับไปที่สามกับเก้านะครับในหลักหน่วยนะครับก็จะไปที่ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม เก้าสามแล้วก็ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเก้านี่จะเป็นเลขทั้งหมดแปดคู่นะครับแปดคู่นะครับเนาะแล้วทีนี้นะครับเนาะสำหรับเลขในชุดนี้นะครับถ้าหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะชนไปที่ ในเลขหลักหน่วยนะครับ มันมีเลขสูตรหลักหน่วยสองตัวนะครับสองตัวนะครับเลขหลักหน่วยสูตรสองตัวได้เก้ากับศูนย์นะครับสูตรสองตัวได้เก้ากับศูนย์ นะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับ นะครับในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยสูตรสองตัวนะครับนะสูตรสองตัวก็จะเป็นตัวนี้นะสี่กับเก้านะครับสี่กับเก้าตัวนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามตัวนี้สี่กับเก้า แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะได้เก้ากับศูนย์เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักหน่วยนะเพราะนั้นมันจะชนเก้านะมันจะชนเก้า นะครับ นะครับในสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวตัวนี้นะครับหลักหน่วยนะครับนี่คือหลักหน่วยสองตัวหกเจ็ดมาหก สองสามมาสองหนึ่งสองนะครับตัวนี้มาหลักสิบแต่งวดนี้นะครับได้เก้ากับศูนย์นะได้เก้ากับศูนย์นะครับ ได้เก้ากับศูนย์ก็จะมี เก้ากับศูนย์ตัวนี้นะครับก็มาชนตัวนี้นะครับมาชนตัวนี้เก้ากับศูนย์นะครับเพราะนั้นนะครับในเลขชุดนี้เราก็จะไปที่เก้าตัวรองเราจะไปที่สามนะครับนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับ นะครับได้หลักหน่วยไปที่สาม กับเก้า สามกับเก้าเนาะนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นตัวหลักก็จะเป็นห้ากับหกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขในชุดนี้นะครับตัวที่เป็นเลขหลักสิบสูตรสามตัวนะครับ นะครับในเลขชุดหลักสิบสามตัวนะครับ นี่เป็นหลักสิบสามตัว นะครับ มันจะได้ไปที่ หกเจ็ดแปด มันได้ไปที่หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปดนะ นะครับถ้าหกเจ็ดแปดตัวนี้นะครับเนาะหกเจ็ดแปดตัวนี้มันจะมีหกกับเจ็ดนะครับแปดก็ไม่ติดเด่นมานะครับเนาะไปที่หกกับแปด หกกับเจ็ดนะหกกับเจ็ดหกกับเจ็ดตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ หกกับเจ็ดนะครับ ถ้าหกกับเจ็ดนะครับเราจะไปดูสูตรหลักสิบสูตรห้าตัวนะสูตรห้าตัวตัวนี้สูตรสามแต้ม นะครับก็คือเดินไปทีละสามแต้มไปหกเก้าสองห้าแปดถ้าหกเก้าสองห้าแปดนะครับตัวนี้ก็ยังติดแปดอยู่นะครับหกเก้าสองห้าแปดก็จะติดหกครับ ติดหกเนาะก็จะเด่นไปที่หกเก้าสองห้าแปดหก เก้า สอง ห้าแปดนะครับก็ยังติดแปดอยู่นะครับนะแต่ว่าเลขนะครับ ในเลขหกตัวนี้นะครับมันก็จะมาในชุดเลขเด่นนะครับเนาะ นะครับก็จะมาในชุดเด่นชุดนี้นะครับเนาะ ในชุดนี้ ชนสองสูตรนี้นะครับ ในชุดนี้เนาะแล้วก็มีในล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยก็คือมีเลขหกอยู่นะครับ สองสูตรนี้ชนนะครับ เลขหกตัวนี้นะครับเราก็จะวางหกไปที่หลักสิบนะครับ นะครับไปที่เลขหกหลักสิบนะครับ ตัวนี้ไปที่เลขหก ให้เด่นไปที่เลขหกนะครับตัวนี้นะครับ แล้วนะครับเนาะสำหรับในเลขหลักหน่วยนะครับจะมีสองตัวก็คือสามกับเก้า นะครับ ตัวนี้เนาะสามกับเก้า นะครับแล้วนะครับเนาะเราจะไปดูสูตรมาครบสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนนะครับ สูตรมาครบสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนนะครับมาครบสามตัวบนก่อนนะครับ เราจะไปที่สูตรที่มาครบสามตัวบนนะ นี่ก็คือมาครบสามตัวบนนะครับมาตำแหน่งไว้ที่เรียบร้อยนะครับการเดินตัวเลขนะครับการเดินก็จะเดินตามตำแหน่งนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับมาสามตัวบนสองสี่หกมาสองสี่หกสามสองสี่ก็จะมาสามตัวบนทุกงวดนะครับเนาะ มาสามตัวบนทุกงวดนะครับ ทุกงวดเลยสิบห้างวดนะครับงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบหกนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่หกสองเก้านะก็มาที่หกสองเก้านะหกสองเก้างวดนี้สี่ห้าหกเก้าสองสามสี่ห้าหกเก้าสองสามนะครับ สี่ ห้า หก เก้า สอง สามนะครับ นี่ก็คือมาครบสามตัวบนนะครับต่อไปมาครบสองตัวบนนะครับมาครบสองตัวบนจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมาสองตัวบนนะตัวนี้มาสองตัวบนนะครับ ถ้าเรามาเทียบนะครับงวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์สอง สามสี่ห้า เก้าศูนย์สอง สามสี่ห้านะมาสองเก้านะครับงวดนี้สามสี่หก เจ็ดแปดเก้า สามสี่หก เจ็ดแปดเก้านะสาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับตัวที่เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ชนนะครับจะมีสี่ นะครับห้าไม่มีนะครับมีหก นะครับ เก้านะครับ สองไม่มีมีสาม นะครับจะได้เลขไปที่นะครับเนาะจะได้เลขไปที่ นะครับสี่ตัวนะครับสามสี่หกเก้า สี่หกเก้าสามนะ สามสี่หกเก้านะสาม สี่ หก เก้า นะครับแล้วที่นี้นะครับในเลขตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวที่เป็น ตัวดับในสิบหน่วยก็คือเลขสี่นะครับเลขสี่ ถ้าเป็นตัวดับในเลขสี่มันจะไปอยู่หลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสามกับเก้านะครับเราก็จะจับไปที่หก สาม หก เก้านะครับในชุดนี้ มีสองคู่นี้นะครับ แล้วก็ หลักร้อยก็จะเป็นเลขสี่นะครับเพราะว่าหลักร้อยของเรานะครับมีสี่ เก้า สี่ศูนย์นะครับเก้าสี่ศูนย์นะครับอยู่ในนี้มีเก้ามี มีเก้ามีสี่ศูนย์ไม่มีนะครับในมาครบนะครับเพราะฉะนั้นสี่ก็ติดในตัวดับตัวนี้ไปนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะไปอยู่หลักร้อยก็คือตัวนี้ สองตัวนี้ก็จะเป็นเลขบนนะครับเลขศูนย์ก็ เลขเลขศูนย์ก็ติดดับในสิบหน่วยแต่ไม่มีอยู่ในตัวนี้เนาะ ไม่มีอยู่ในมาสามตัวบนนะครับอันนี้สามตัวบนนะครับสามตัวบน ไม่มีศูนย์นะครับ มีแต่สี่กับเก้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขก็จะเป็น หกสามหกเก้านะครับแล้วตัวนี้ก็จะเอาเก้ากับสี่มาใส่นะเก้านะครับ แล้วก็สี่ หก สาม สี่หก เก้านะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้สำหรับชุดสามตัวนะครับถ้าเป็นชุดสองตัวนะครับเราจะฟันธงไปที่สองคู่นี้นะครับเนาะนะครับตัวที่เราฟันธงนะครับก็จะเป็นหก เก้า นะครับตัวเด่นตัวรองนะครับหก สาม สองคู่นี้นะครับ นะครับสองคู่นี้ สำหรับสามตัวกันนะครับก็จะเป็นสี่ชุดนี้นะครับสามตัวนะครับ สี่ชุดนี้สำหรับในงวดนี้นะครับฟันธงไปที่หกเก้ากับหกสามนะครับ หกเก้าหกสามนี่ก็คือชุดบนนะครับชุดสองตัวบนและก็สามตัวบน มีสี่ชุดนะครับสามตัวบน นะครับ เอานะครับผมสำหรับเลขของนะครับในวิ่งบนนะครับเราให้ไปที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับวิ่งบนนะ วิ่งบนเก้าตัวเดียวนะครับ คู่เด่นหกเก้าหกสามสองคู่นี้เท่านั้นนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับในชุดสามตัวบนไม่มีเลขศูนย์นะครับสามตัวบนนะครับตัวนี้นะครับถ้าจับวินกันนะครับตัดสี่ไป นะครับถ้าตัดสี่ไปก็จะเหลือห้าหกเก้าสองสามนะครับก็จะเหลือห้าหกเก้าสองสามถ้าห้าหกเก้าสองสามนะครับเอามาเทียบกับตัวนี้ก็จะเหลือ สามหกเก้า สามหกเก้าตัวเดียวนะครับสามหกเก้านะครับสามหกเก้า นะครับ สามหกเก้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับสามหกเก้า นะครับสามหกเก้านะครับเก้าหกสามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับ นะครับเนาะอันนี้มาครบสามตัวบนสองตัวบนนะครับจับคู่มาเรียบร้อยเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมไม่เจอกันนี้เนาะสรุปมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับชุดนี้เป็นชุด สิบหกคู่นะครับชุดสิบหกคู่ชุดนี้นะครับเป็นชุดเด่นเลยนะครับเนาะสิบหกคู่แล้วคู่เด่นก็จะมีสองคู่นะครับหกเก้ากับหกสามฟันตรงไปที่เลขเก้าในเลขบนนะครับสามตัวบนเก้าหกสามเก้าหก เก้าหกเก้าแล้วก็สี่หกสาม สี่หกเก้านะครับสี่ชุดนะครับสำหรับในคลิปนี้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ